โอ้ได้ใหญ่ได้ลอยด้วยครับแก้มสยามวันนี้
ไม่มีแรงกดดันนะคะ คู่ต่อไปก็ ขึ้นไปรอเลยค่ะหนุ่มหัวเรือ10 แสน
เกมยกที่หนึ่งครับ คู่สำคัญครับ แก้มสยาม กับทางด้านเพชรศิริน แค่3 ยกนะครับ เอา
ว่ากันที่3 ยกนะเซียนมวยรับทราบไม่มีแรงกดดัน จะเข้าสู่โหมดคู่สำคัญ แก้มสยามแดงเพชรศิรินน้ำเงิน ดูให้ดีค่ะ สาวสวยทั้งคู่ โอ้บอยยิงข้างบนเวทีขนาดนี้ คู่ต่อไปขึ้นไปรอเลยนะหนุ่มหัวเรือ10 แสน
เอา3 ยกนะครับ เข้ามาแล้วสายโหดอินดี้
คู่ต่อไปหนุ่มหัวเรือ10 แสนนะครับ ตามด้วยซุปเปอร์แมนกับหยกดำ หยกดำมาหรือยัง ถ้าหยกดำไม่มาก็จะเป็น หนุ่มหัวเรือตามด้วยสิงห์อุบลกับ ยิ้มสยามปอพรพรหมยิมนะครับ ดูครับ มาดูครับ ทำมวยป้อนค่ายใหญ่ว่างั้นเถอะ ดูครับตอนนี้ โอ้ย เริ่มมาต่อยขวา
โอ้อาวุธหนักแรงนะพี่อุทิศนะโอ้โหขวามาคืนด้วยหมัดครับ
แล้ว ความเก๋าอยู่ที่เพชรศิรินครับคุณภูธร ความสดความใหญ่อยู่ที่ นี่แก้มสยาม
แหมได้ช่วงได้ลอยครับแก้มสยามครับ ขวามาเอา
เพชรศิรินนี่ชกมาก่อนมีชื่อมาก่อนครับ
มีหมัดเหมือนกันครับ แก้มสยามครับโอ้หวดมาเรื่อยครับเพชรศิริน
โอ้ โหเตะล่างต่อยบนครับ โหลดเตี้ยมาให้เท่ากันว่างั้นเถอะ
มาตอนนี้ยกสองแล้วค่ะ แก้มสยามแดงเพชรสิรินน้ำเงิน
โอ้ศอก แก้มสยามนี่มีศอกครับ ไม่แน่นะไม่แน่นะ นี่แค่ยกสองครับ สามยกทำได้ทำ นี่สายไป นี่แข้งขวา แก้มสยาม ไม่โดนพับนอกของเพชรศิริน โอ้ซ้ายไปยาวๆ ขวาวืดซ้ายติดบังเอามา
เอาละเซ
พยายามถีบครับเพชรศิริน้ถีบโอ้ซ้ายมา
โอ ยหน้าบ้านเลย
ต้องแยกครับจากสมัยทองดีจากไปรวมโชค หมดยกสองพลาดครับ
ติดตามนะคะ 26 กรกฎาคมนะคะศึกดาวรุ่งวันวุฒิชัยหมวกดาวรุ่งเทศบาลจานแสนชัยโดมหนองแคนบ้านขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบลค่ะ มาบนเวที
ยกสามยกสุดท้ายครับ
โอ้โห
ไฟยกด้วยกับไฟยกด้วย
อาศัยความใหญ่เบียดบี้เข้าไปครับแก้มสยามครับ สรีระได้เปรียบวันนี้ รถ10 ล้อชนรถ2 แถวแล้ว
โอ้หัวพับไปครับโอ้ล้มครับ
โอ้ โหแข้งขวา เอาดันเข้าเชือกตี โอ้เพชรศิรินต้อง ออกให้แรงแทงให้เจ็บเลยครับ
ทำได้ทำโอ้ซ้าย
โอ้ขา
เพ
ยาวๆครับแม่
ชรศิรินพยายามขยับครับไม่หวดพับนอกเอามือ
อาวุธยาวๆของแก้มสยามวันนี้ เป็นอุปสรรคของเพชรศิรินหรือเปล่า นี่ครับแข้งขวา
โอ้ขวามาขึ้นแล้วบังเทอีกแล้วเสียหลักไปอีก
ยกสุดท้ายนะยกสุดท้ายนะ
คนหนึ่งเตะคนหนึ่งจับเทครับ เอาละครับแก้มสยามถีบ เอารวบในตี นี่เขาบอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า ก็คงจะลักษณะนี้แหละ
โอ้สามล้มแล้ว
มา
แก้มสยาม
ดูต่อครับ ต่อยขวา
ขวาไปครับเพชรศิรินเอาเกี่ยว
โอ้โห
ขวาไปหนึ่งแข้ง
เอาละครับเพชรศิริ
โอ้ต้องบอกว่าความใหญ่ครับ แหมจบยกสุดท้ายรอผลอย่างเป็นทางการครับ
ขอโทษกันขอโทษกัน
มีสิทธิ์เจอกันอีกละแบบนี้
ซ้อมดีๆเจอกันใหม่ครับ คำตอบสุดท้ายครับหมัดไม้รวมโชคชูไปที่
มุมแดง
แดง แก้วสยาม นี่ครับโอ้ โรงเรียนกีฬายโสธรครับวันนี้หรือว่าแก้วสยาม ศิษย์ครูอินแก้วสยามศิษย์ครูออส
เริ่ม 3 ยกนะวิมานทองนี่แดงน้ำเงินพลอยรุ่งเพชร
คู่ที่สี่มานั่งรอเลยครับเพชรน้ำข้าวกับเพชรเป็นสีมานั่งรอเลยครับ ตอนนี้ เพชรน้ำข้าวมาแล้วนะครับ เอาละครับสำราญศักดิ์ครับมวยหญิงมาดูครับเดชอุดมกับสว่างวีระวงศ์ครับโคจรมาเจอกัน
3 ยกนะคะโอ้ต้นกล้ามวยหญิง ไม่ว่าจะเป็นมวยหญิงมวยชายทุกวันนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเยอะมากนะคะพรุ่งนี้ก็มีการเปรียบมวยนะพรุ่งนี้ช่วงเช้าไปเปรียบมวยกันที่บ้านทุ่งขุนใหญ่นะคะ ชกก็ 17 สิงหาคมแล้วก็ 22 สิงหาคมนะคะเปรียบวันเดียวให้ได้2 นัดเลย ค่ายมวยทุกๆค่ายก็ไปเปรียบกันค่ะพรุ่งนี้เช้าเวทีมวยบ้านทุ่งขุนใหญ่ของอาจารย์สุขใจสัจธรรมนะคะ ต้อนรับท่านผู้ช่วยสนองชัยโปรโมเตอร์ 14 กรกฎาคมที่บ้านดอนพิกุลโคกล่องสำโรงนะคะ
ไปแล้วก็ไปแต่
อ่ะพรุ่งนี้ก็เสาเล้าหน้าสวงนะคะพรุ่งนี้เสาเล้าหน้าสวงนะพี่น้อง ตลาดเสาเหล่าหน้าสวงนะมือนี่พี่น้องเลื่อนมาจากอาทิตย์ก่อนๆนั่นที่ฝนตกเนาะ การมวยเซียนมวยเดินสายก็ไปกัน ยกที่2ค่ะ วิมานทองแดงพลอยรุ่งเพชรน้ำเงิน
เอาละครับมาดูครับ เดชอุดมกับสว่างวีระวงศ์ครับยกสอง มวยของคุณสมไฟเล็กและก็มวยของบิ๊กเตี้ย บ้านคำโพโคกกอกนะครับ แข้งขวาแข้งซ้ายเอามีศอกบวกครับ โอเคยังไม่ลงครับตอนนี้ไล่แดงไว้17คู่นะครับ ไม่ว่าจะถึงคู่ไหนพอคู่สำคัญขึ้นมาต้องเบรกไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ว่าโปรโมเตอร์จะให้เบรกตอนไหนก็แค่นั้นแหละ คู่สำคัญของเราวันนี้ก็มีเหนือมนุษย์กับพญากรุงรีครับแล้วก็ยอดมณีกับเพชรนิคม แล้วก็รวมไปถึง ยังมีคู่สำคัญสำคัญครับหนุ่มหัวเรือก้องสยาม เพชรพันล้านซุปเปอร์เจ๋งอย่างนี้ มาถึงแล้วก็เตรียมไว้ด้วยนะครับ หรือว่า
เราเตรียมไว้เลยนะคะถ้าหากว่าโปรโมเตอร์สั่งมาว่าคู่ไหนเป็นคู่พิธีการเราก็จะไหลคู่สำคัญเลยนะคะ
ก็ประมาณสัก 4-5 คู่นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ พอถึงเวลาสำคัญครับอาจจะสัก 4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ หรือว่า 4 ทุ่มเรา ยกนี้รู้ผลแน่นอนครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
อ้าวกระโดดต่อยเข้ามาเลยครับจาก นี่ลูกศิษย์บิ๊กเตี้ยคำโพ ทางจะไป โรงงานอุบลไบโอเอทานอลนะครับ เข้าทางบ้าน
ต่อด้านล่างนะคะกองเชียร์นะเท้าติดพื้นนะคะ
ดูครับตอนนี้ล็อกเอวเสียบลำตัวอ้าวซอยนี่เตี้ยสั้นต้องขยันซอย โดนเทลงไป อยู่ในช่วงยกสุดท้ายนะครับมวยหญิง ทุกวันนี้มวยหญิงหลายคู่นะครับโอ้ถือว่า เยาวชนต้นกล้าสุภาพสตรีหันมาสนใจมวยไทยเยอะครับ เอาละครับสงครามสงบนะครับขอโทษครับ
สุดท้ายค่ะ ผลอย่างเป็นทางการนะคะ อุทัยสมศรีใจพันสมศรี โรงเรียนเยียนนาม
คำตอบสุดท้ายครับสำราญชูมือไปที่
น้ำเงินเอามาชูก่อนนะคะ
ก็ พลอยรุ้งเพชรสอศักดิ์คำโพครับคว้าชัยไป